โอ้ จุดหนักมากเลย ตอนนี้ยังไม่เที่ยงคืนนะฮะ จุดแล้วโอ้โหเต็มสว่างเลย โอ้โห ยิงแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหเรื่องตรงไหนวะเนี่ย ใกล้มากเลย บรรยากาศ ตอนนี้อีก3 นาที ไม่สนใจแล้วจุดเลยครับตอนนี้ โอ้โห หนักเลย โอ้โห โอ้ ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ ทนไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ นี่ แต่ว่าบ้านเรายังจุดเลยนะ ตอนนี้จุดหนักที่สุดเลย เลยมาดูนี่แทน เนี่ยนะ โอ้โหมันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ ไอ้ละ โอ้ เล็กๆนี่แหละปุ้มสวยเลยขึ้นไปสูง เอาไว้ก่อน โอ้ยยิงไหนเนี่ย ไม่ได้กินนัดแล้ว โอ้โห นะครับวันนี้ มอมน้อยๆเลย รอบแล้วอีกรอบแล้วโอ้โหอีกรอบ ชุดเมื่อกี้ โอ้โห มาเป็นชุดเลยเนี่ย โอ้โห แล้วโอ้โหเลย